กินดิบก็ได้ กินลวกก็ได้
ว่าก็หอมก็ยังดอกกระเจียวจักหน่อยเด้อเนาะ
แต่ว่า
ผู้พ่อใหญ่บ่ลวกเด้
บ่พื้นว่าไล่ลมนี่
จะล้าง ล้าง ล้างแล้วก็สีคั่วแล้วก็ดึกเลยเด้
หอมคล้ายๆ ดอกกระเจียว
หอมห้วยห้วยเลยเด้
สบายดี สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่ในป่าครับ อยู่หม่องเฮ็ดงานนี่แหละ ใกล้ๆ กัน ห่างจากหม่องเฮ็ดงานก็บ่กี่เมตรครับ พอดีย่างออกมาตรวจทางนอกเนาะ ก็เลยเห็นพ่อกับหลานน้อยพากันมาเก็บใบไม้ชนิดหนึ่งครับ ผมก็สงสัยมาโดนแล้วล่ะว่ามันกินได้บ่ เฮ็ดจั่งใดกินเนาะ มื้อนี้ก็เลยเห็นพ่อเพิ่นมาเก็บครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนำกันครับว่าพ่อเก็บไปเฮ็ดหยังกินแหน่ มาสามคนครับ พากันนั่งก้มเก็บกุบกับกุบกับอยู่ เบิ่งนำกันครับ นี่ครับ อยู่ข้างหม่องเฮ็ดงานผมนี่แหละ มาถามพ่อเพิ่นเบิ่งนะครับว่าเฮ็ดหยังกินได้แหน่ ผมก็เห็นมันอยู่นี่ตั้งแต่ผมเฮ็ดงานมา 4-5 ปี ก็เกิดหลาย หากบ่เห็นมาเก็บจั่งซี้จักเทื่อ หรือแม่นผมบ่ท่วมเข้าเวรบุนี่ นี่ครับ ใบตูบงูบครับ ตูบหมูบ กับหลานน้อยกำลังนั่งเก็บอยู่นี่ครับ เอาไปขายได้ติพ่อ
กินดีเขาเจ้าก็มักมักจ้ะ
ผมสิบ่ย่างเหยียบเนาะ
มักแต่ว่าแซ่บหลาย
เอาไปหมก
ซอย ซอยดีๆ แล้วก็ไปเขย่า เขย่าใส่เครื่องแกงหรือเครื่องหอมก็
ครับ
ตั้งไฟ โอ้ย หอม
แม่นบ่
แซ่บ
เดี๋ยวผมสิลองเก็บไปเฮ็ดกินนำอยู่ซั่นมื้อแลง
เอาไปเฮ็ดกินลองเบิ่งครับ ใส่หยังล่ะ หาแนวใส่
กิน ลาบปลา ดิบกับลาบปลา
โอ้
ลวก ลวกก่อนบ่พ่อ หรือว่า
ลวกแล้ว
ลวก
จั่งสิล้างเฮ็ดกินเลยบ่
ล้างกินได้ก็ได้ ลวกก็ได้ครับ บ่นั่น บ่เป็นหยัง แล้วแต่ แล้วแต่นะ
ครับ มันก็เกิดหลายคักเนาะ
โอ้ หลายครับ หลายครับ
แล้วอยู่มุมนี้ก็ออก แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็มีได้บ่ ตรงข้ามฝั่งฝากทางนั้นก็มีอีกสวนหนึ่ง แปลงหนึ่งคือกัน มีครับ
ก็มันมีทางนี้ครับ ไป
อยู่ห่างกันบ่ไกล
บ่เอาไกลปานนี้เด้อ บ่เอาหลายปานนี้เด้
พ่อมาแต่บ้านใดครับเนี่ย
นี่บ้านนี้
โอ้ นาคำน้อยคือกัน
นี่ก็เพิ่นมาจากเขื่อน ทางเขื่อนลำปาว
ทางหนองบัว ทางเขื่อนบ้านหนองสามขาเลยติ
น้องชายที่ข้างอัน
เขื่อนลำปาวทางอำเภอ
เขตหนองสีไหมครับ
เขตหนองสีคือกัน
หนองสี
ผมก็อยู่นี่ละ โอ้ย ก็อยู่นาคำน้อยคือกันนี่แหละ ผมหากบ่ค่อยเห็นผู้ใดมาเก็บไปกินจักเทื่อ ได้ยินแต่เขาเจ้าว่ามันกินแซ่บๆ เด้อว่าซั่น
โอ้ย แซ่บๆ ผู้มักก็ว่าแซ่บ
แซ่บเลยล่ะ
ก็สงสัยมาโดนแล้ว
มันเป็น
นี่ครับ
หอมได้แซ่บอยู่
มาหันมาเอากับยาย มันห่อตัว มันกำลังห่อขึ้นนั่นนะ มันห่อจัง
ครับ
ก็ต้องห่อขึ้นตัวโก้ขึ้น โอ้ย อันนี้มันถือบ่ถือฝนเนาะ มันก็เหี่ยวแล้ว
ฝนตกใส่หมู่ก่อน เอาแต่ตุ่มๆ มันติพ่อ
แต่ว่าซุมนั้นมันบ่ปานใดเด้ ทั้งหอมมันนี่คืออยากจังซี่เด้
ใบบานจักหน่อยนี่บ่
แม่น ใบบานจักหน่อยนี่มันจังหอมดี หอมหึ่มพุ้นเนาะ ถ้ากินมื้อนั้นเลย ไม่กินมื้อนั้นเลยว่ามันเบิดหลายเติบอยู่แล้ว ผู้เดียวเลยว่ามันเบิดเป็นถุง เป็นยาเนาะ
เป็นยานำติ
เป็นยาสมุนไพรแบบว่ายาแบบมันบักลมเฮานะ
ขับลม
ซุมบ่ตดบ่ขี้นี่ พ่อใหญ่ดึกเข้าไปเนี่ยว่า โอ้ย เบิ่งบ่ได้เลย ฟังเสียงตดบ่ได้
เป็นยาขับลม ยาเย็นนำแหละครับ
ยาขับลมแม่น ยาขับลม ยาแก้เจ็บท้องตัว เป็นยานี่ พ่อใหญ่มันถือคิงนะ
ครับ
มันได้จังหวะนี่ กินเข้าไปนี่ว่ามันโดนดอก ไล่กันออกเพราะปานหยังล่ะบาดนี้ เสียงรถ
ผมก็เฝ้ามาอยู่นี่ 5 ปีกว่า 6 ปี หาก็เห็นนี่แหละครับว่าขึ้นมาเก็บแบบจริงจัง
ของแท้เลย ครับ พ่อใหญ่บ้านนาไผเขาเจ้ามาเอาแต่ละถุงปุ๋ย สองถุงปุ๋ยเขาเจ้าเอาไปขาย เบิดเองอย่างนี้ ขายตลาดนัด
ขายตลาดบ่ทันโดนนี่วางลงนี่คือนั่น โอ้ย เขาเจ้าซื้อเหมาเอาก็มี
ขายจั่งใดครับ โลจักบาท
โลจักเขาเจ้าขายจักบาทพุ้นแหล้ว แต่ว่า
คนได้เฮ็ดเป็นถุงเอาวะ
เฮ็ดเป็นถุงเอา 10 บาท 20 บาทก็แล้วแต่
20 แล้วแต่เหรอ
เป็นราคามัน คนคือบ่ค่อยมาหาเก็บเนาะ คน
เขาเจ้าบ่ฮู้จักอยู่
มันบ่ฮู้หม่องมันออกนำนั่นเนาะ
นึงมา เอ้า ฮู้เจ้าเก็บอีหยังเหรอ
นี่แหละคือจั่งผมสงสัยแล้วว่าเก็บอีหยัง
เขาเจ้าว่าเก็บอีหยัง เขาเจ้าบ่ฮู้
ครับ
ฮู้จักแต่แม่นผู้เฒ่าเก่าเขาเจ้าเคยมากินมาเก็บ ได้ยินแต่ว่าอยู่นี่ล่ะ พ่อใหญ่ก็เลยว่า โอ้ มาฮอดแล้วก็ขึ้นไปเอาผักมากินกันนะว่าซั่น นี่ว่ามันมีอยู่นี่ล่ะ เพราะบ่นี่ล่ะว่าซั่น ก็เลยขึ้นมา ว่ามาหลายเทื่อละบ่ได้ขึ้นมาว่าเทื่อ
นำครับ
อันนี้มันบ่งามเลย
นี่ละครั้งแรกสิมาก็ได้
เป็นทอดจังซี่กัน
ช่วงเห็ดขมออกแล้วครับ มันเกิดนำใต้ใบนี่
แม่น อันนี้คือมาเก็บเห็ดขมแน่ก็เพิ่งมาเอานี่แหละแน่อะไร
กินได้ละติ
สิบ่น้อยคือละนั่นนะ ปวดแล้ว
ครับ ดึงขึ้นมาเลย
หาแนวไปนั่นเพิ่นก็ลาบปลาลาบหยังกันบ่กินดิบก็ลวกจังซี่ก็ได้ บ่เป็นหยัง ยำเข้าไปนี่หอม
ครับ มันเหี่ยวเนาะ
ถืกบ่ถืกฝนเนี่ยมัน
มันบ่ถืกฝน ฝนมันบ่ลงแล้ว มันเลยเหี่ยวนี่ โอ้ย ใบพันธุ์ออกมา
นี่ครับ
นี่สิยังแซ่บอยู่
อยู่นำป่านำธรรมชาติเลย
ธรรมชาติเลย
โอ้ ได้ได้
<laughs>
ได้ ผู้บ่จักก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังเนาะ
มันมีอีกพันธุ์หนึ่งใบลายๆ กินได้คือกันบ่ครับ
มันเป็นหยังก็เขาเอิ้นตามมามที่หยังก็ มันเป็นตูบหมูเป็นนี่มันพันธุ์แท้อยู่นี่มันแดง มันเป็นพันธุ์แท้พันธุ์กินแท้อยู่
แซ่บคือดอกกระเจียว
ก็หอมเหมือนกันอยู่ แต่ว่าบ่แม่นนี่มันอยาก มันจะหืนดิ
อันลายๆ เห็นบ่ครับ
ซุมลายๆ เขียวๆ นี่ บ่แซ่บเด้ นี่เป็นทั้งเบียร์หลายเลยแต่บ่ไหวนั่น อันนี้มีแต่ตูบหมูแดงเลย
อันนี้ของแท้เลยแม่นบ่
โอ้ พ่อเหยียบไปแล้ว
โอ้ย เหยียบไปตัวนี้
มันก็ว่าแต่มันออกดอกงาม ผมยังสงสัยกินจั่งใด กินจั่งใด
กินดิบก็ได้ กินลวกก็ได้
ว่าก็หอมก็ยังดอกกระเจียวจักหน่อยเด้อเนาะ
แต่ว่า
ผู้พ่อใหญ่บ่ลวกเด้
บ่พื้นว่าไล่ลมนี่
จะล้าง ล้าง ล้างแล้วก็สีคั่วแล้วก็ดึกเลยเด้
หอมคล้ายๆ ดอกกระเจียว
หอมห้วยห้วยเลยเด้ เป็นจั่ง
หลายๆ อยู่
ใบ
ว่าอยู่บ้านไกลดอก ได้ยินว่ามีอยู่นี่ก็เลยบ่
เฮาลกนี่มันหอมห่วยๆ อยู่นี่
แม่นครับ หอมติดมือ
หอมติดมือเลยนี่
อยู่ฟากทางทางนั้นน่าสิมีดอกลายบ่ ใบลายจักหน่อย
ซึ่งมันสิบ่แม่นเด้ เบิ่งสีมันเด้อ
ครับ
เฮาบ่เก็บกินเป็นเบี้ยบ่ไหวเด้ ก็บ่กินแต่นี่ล่ะ มันเป็นนี่ล่ะ เพราะว่ามันเป็นตัวแดง ตัวยา
หลานน้อยก็มาเก็บนำ
พี่น้องทางพุ่นล่ะ ทางกระนวน ปากกระนวนไปพุ่นล่ะ เขาเอามาเก็บ มีเที่ยกับลูกชายมา เพราะว่าลูกเขยทางพุ่น
ครับ
ลูกเขยเพิ่น เพิ่นก็บอกว่าเก็บอันนั้นมาให้พ่อนั่นเด้อ แม่เด้อ มันก็มาเอาทีละถุงปุ๋ยก็พอแล้วมาเก็บซอย
มันอยากเหี่ยวจักหน่อย
เหี่ยวแซ่บอยู่นี่ นี่เหี่ยวแม่นเลย บ่ได้ลวกยาก มันเป็นนั่นแหละ มันเหี่ยได้แบบนี้ มันทำงานนะ บ้านเขาครับ
เอาพ่อเชื่อแล้วเฮา
ว่ากินได้ติ
เออ พ่อใหญ่เล่ามา กูหมูมีบ่น่ะ เขาแล้วคือว่าไหนเด่น เพิ่นความแก๊สไปเลย เลยเห็นละ น้ำเพิ่นก็ได้ น้ำเพิ่นละมา จนว่าเอาทีละถุงปุ๋ยเลยนะ เก็บเอานะ ใส่เงินมัดใส่ไถ่มอไซค์เมียบ้าน ไปบ้าน
หายสงสัยแล้วผมมันนี่
แม่นแล้ว
ว่าเฮ็ดจั่งใดกิน
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
ครับ
เอาหมกใส่หยังเฮากิน เฮาก็คือซอยผักใส่หมกใส่เครื่องดีๆ แล้วบาดนี้ โอ้ หอม น้ำพ่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้น ไอหุ่นๆ ขึ้นมานี่ โอ้ ชวนกิน
ครับ
ครับ ครับ
ครับ ขอบคุณครับผม
ก็ได้ ถ่ายเบิ่งถ่ายไว้ตัวมี
นี่ครับ ผมก็ถ่ายลงช่องยูทูบนำนี่แหละ
นั่น
ผู้ลางคนก็บ่รู้คือผมนี่ เอาไว้เขาเจ้าได้เบิ่งนำ
คือถ่ายให้เขาเจ้าได้เบิ่งนำ เบิ่งเก็บกิน
หลายครับ
หลาย อะไรอยู่
ลองแวะเข้าไปในซอยทางหน้าครับ มันสิมีทางลงไปอยู่ฝั่งขวามือ เดินเป็นแปลนลงในก็ได้
โอ้ อันอยู่อันนั้นน่ะ อยู่หม่องลงขวาลงด้านติ
ครับ เข้าไปในซอยหน้าทางเข้าบ่อนี่แหละ
มีทางหักโค้งเข้าไปนี่
หม่องป่าเห็ดขมป่านึงคือกันเนาะครับ หม่องนั้น
พาไปเบิ่งอยู่ได้ทางก็ได้ มันแม่นอยู่บ่
ผมก็ยังสงสัย
เบิ่งสีมันเด้อ นี่สีนี่นะ
ครับ
ว่าขึ้นมันสิเป็นสีเขียวเด้
อันลายๆ ขาวเขียวมันบ่เป็นตากิน
ขาวเขียวนี่มันสิบ่แม่น มันเป็นตำหมากแล้ว มันบ่แม่นจมูก
ครับ
อันนี้ของแท้
ครับผม
นี่คือของแท้
ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ พ่อกับตากับหลานกลับแล้ว ก็เป็นความรู้ใหม่ของผมครับ ว่าใบตูมหมูบตัวนี้กินได้ แล้วก็ใบตูมหมูบลายกินบ่ได้นะครับ ขอบคุณพ่อกับตาเพิ่นที่ให้ความรู้ในครั้งนี้ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเรื่องของต้นตูมหมูบเนาะครับ ว่ากินได้หรือบ่ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปส่ำนี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ